สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่เกมที่ชื่อว่า BlackDesert นะครับ เอาละครับในวันนี้ครับ มีการอัปเดตสินค้า Pearl เข้ามานะครับ วันนี้เป็นวันอังคารเนาะ ก็มีการอัปเดตมาก่อนนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าแพ็กเกจใหม่เพื่อวิสาทเนี่ยชุดวิสาทที่ทุกคนรอคอยนะครับ ได้มาถึงแล้วนะ และลดราคาด้วยนะครับ มาไม่พอลดราคาให้เลยนะ มีการลดราคาให้เลย 25% นะครับคุณผู้ชมก็มาดูกันได้นะ ต่อมาครับเป็นรุ่นที่ 3 เพื่อวันวาเลนไทน์นะครับโอ้ยน้องหมาน่ารักจังเลยนะ รุ่นที่ 3 นะครับ2+1 ซื้อ 2 ได้อีก 1 มั้งน่าจะใช่นะ แล้วเป็นรุ่นที่ 3 มาเลยนะครับ ต้องการสาวรับใช้ไหมสาวรับใช้วาเลนไทน์นะครับ2+1 ซื้อ 2 ได้อีก 1 นะสำหรับสาวรับใช้ในอาทิตย์นี้นะครับ เจ้าของสัตว์เลี้ยง limited นะ เจ้าของสัตว์เลี้ยง limited นะครับ ก็จะมีแพ็กเกจวาเลนไทน์ limited เนี่ยที่เป็น2+1 เดี๋ยวต้องเข้าไปดูนะครับว่าเป็นยังไงแต่ว่า มันเหมือนกันไหมหรืออะไรยังไง แต่คิดว่าน่าจะเหมือนกันนะ อันนี้น่าจะเหมือนกันแต่อันนี้คือได้รุ่นที่ 3 เลย ส่วนอันนี้จะเป็นสัตว์เลี้ยง limited ซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนนี้จะเป็นนางฟ้าของข้าดีที่สุดครับ นางฟ้าแสนบริสุทธิ์นะ ใครที่กำลังทำนางฟ้าอยู่ก็สามารถจัดแพ็คนี้ไปได้เลยนะครับ โอเค ไปที่ Hot and New ครับ New นะแพ็กเกจ เคอร์บีอะไรนะ คอบิคานุสนะครับแพ็กเกจคอบิคานุสนะสำหรับแพ็คนี้นะครับ 1,200 บาทได้ชุดนี้มานะ ได้ชุดนี้มาเท่ไหม อุ้ยเท่มากอุ้ยดึงไม่ได้อะเอาทำไมผมดึงจอไม่ได้วะ เกิดอะไรขึ้นดึงได้แล้วอ่ะ มันดึงไม่ค่อยมาครับมันดึงไม่ค่อยมาไม่เป็นไร เฮ้ยสวยอ่ะ สวยนะสวยนะเท่อะเท่อะนะ เฮ้ยเอาเรื่องเหมือนกันเอาเรื่องเหมือนกันชุดนี้นะครับใครที่เป็น main wizard ก็จัดซะเลยนะ คุณผู้ชมจัดได้เลยนะกับชุดนี้นะครับถามว่าซื้อชุดนี้ 1,200 แล้วได้อะไรนะครับก็จะได้เลือกรับนะครับที่เป็นของพรีเมียมเนาะที่เป็นชุดพรีเมียม1ชุดนะครับ ใครที่ไม่มีชุดไหนก็สามารถซื้อจัดได้เลยนะสามารถซื้อจัดได้เลยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณประมาณว่าเฮ้ยไม่ชอบอ่ะไม่ชอบชุดพรีเมียมพวกนี้หรือว่ามีแล้วนะคุณอยากซื้อชุดตัวนี้เพียวๆนะครับก็มีขายอยู่แต่ว่าอันนี้จะไม่ลดราคานะอันนี้ต้องบอกก่อนเนาะว่าจะไม่ได้ลดราคานะครับจะอยู่ที่ ถ้าเป็นพรีเมียมเนี่ยจะอยู่ที่800บาทนะแต่ถ้าเป็นปลุกพลังเฉยๆเนี่ยนะครับแบบปลุกพลังเฉยๆเนี่ยจะอยู่ที่600บาทนะครับประมาณนี้เนาะประมาณนี้ซึ่งก็ถ้าเอาเป็นเซตอาวุธชุดเนี่ยก็จะได้อยู่ที่680บาทซึ่งถามว่าถ้าเกิดสมมุติ จะซื้อ800อ่ะ จะซื้อ800อ่ะเพิ่มเงินอีกหน่อย 1,200ดีกว่าไหมอ่ะนะครับเพิ่มเงินอีกหน่อยได้ 1,200 น่าจะคุ้มกว่าไหมนะครับเพราะว่ามันได้ถึง2ชุดเลยนะได้ถึง2ชุดเลยแต่ว่าถ้าเกิดงบไม่ถึง 1,200 นะก็จัดชุดนี้เอาละกันนะครับก็จัดชุดนี้ได้เลยนะจัดชุดนี้ไปต่อไปนางฟ้าแสนบริสุทธิ์นะครับนางฟ้าแสนบริสุทธิ์เหลือ528 บาทจาก660 บาทนะครับก็จะได้เป็นลูกแก้วของ TR นะเอาไว้สุ่ม skill นะครับเอาไว้สุ่ม skill นางฟ้า แล้วก็ กีบดอกไม้ของเลลา กีบดอกไม้ของเลลาคือนางฟ้าเนี่ยนะครับถ้าผมจะอธิบายเนาะผมอธิบายเนี่ย หลังจากที่ลองทดลองแล้วนะครับลองทำแล้วเนี่ยผมเข้าใจแล้วว่า ลูกแก้วไว้ทำอะไร ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าคุณมี skill แรกนะครับ วิธีทำนางฟ้าเนาะผมจะ อันนี้เอาจากประสบการณ์เนาะจากประสบการณ์ของผมนะ ก็คือตอนแรกครับนางฟ้าจะเลเวล1ใช่ไหมเราก็เติบโตนะครับกดเติบโตให้นางฟ้าเนี่ยพอนางฟ้าเติบโตเนี่ยอย่าเพิ่งรีบเติบโตจนเลเวล40นะครับให้เติบโตเพียงแค่เลเวล10ก่อนนะขึ้นมาเลเวล10พอเลเวล10ปั๊บนางฟ้าจะได้ skill มา1 skill ครับจะเป็น skill อะไรก็ไม่รู้แหละได้มา1 skill ซึ่งสมมุติ ได้บ่อน้ำชุ่มฉ่ำมานะครับได้บ่อน้ำชุ่มฉ่ำมาให้คุณกดเปลี่ยน นะครับให้คุณกดเปลี่ยนตรงนี้เนาะพอคุณกดเปลี่ยนนะครับกดตรงนี้ครับบ่อน้ำชุ่มฉ่ำแล้วคุณน่ะก็จะใช้ไอ้เจ้าลูกแก้วเมื่อกี้นะครับลูกแก้วเปลี่ยนทักษะเนี่ย1ลูกเท่านั้นนะ1ลูกเท่านั้นแล้วคุณก็สามารถสลับไปได้เรื่อยๆฉะนั้นนะครับคุณผู้ชม ถ้าจะทำนางฟ้าให้ทำตั้งแต่ต้น นะให้ทำตั้งแต่ต้นให้ได้ตั้งแต่ต้น ฉะนั้นก็คือบ่อน้ำชุ่มฉ่ำเนี่ยควรจะเปลี่ยนให้ได้เป็นแรงสนับสนุนลึกลับ V หรือย่างก้าวขนนกเป็น V นะครับ IV ก็ได้ถ้าเกิดไม่ไหวเนาะถ้าเกิดไม่ไหวก็เอาให้มาได้สัก2อันเนี้ยอย่างใดอย่างหนึ่งเอามาก่อนนะครับพอคุณได้มาแล้วปั๊บนะพอคุณได้มาแล้วคุณก็ค่อยทำนางฟ้าขึ้นเลเวล20เมื่อนางฟ้าขึ้นเลเวล20นะครับคุณก็มาดูว่าได้ skill อะไรสมมุติว่าได้น้ำตานางฟ้าสมมุตินะได้น้ำตานางฟ้าคุณก็กดเปลี่ยนทักษะอีกแต่ทีเนี้ยมันจะไม่ใช้แค่1ลูกแล้วครับ มันจะใช้2ลูก มันจะใช้2ลูกเพราะคุณมี2 skill แต่ว่าเวลาเปลี่ยน skill ก็คือเราสามารถคลิกได้นะจากสมมุติว่าตอนนี้เรามีแรงสนับสนุนแล้วเนาะแต่ว่าเราได้อันนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นช่องที่2ใช่ไหมเราก็กดอันนี้ครับกดอันนี้เข้าไปพอกดอันนี้เข้าไปเสร็จปั๊บเราใช้2ลูกนะครับเราใช้ item อ่ะ2อันเพื่อจะเปลี่ยน skill นี้ skill เดียวนะเปลี่ยน skill เดียวแต่ใช้2เม็ดนะครับพอเรากดเปลี่ยนปั๊บ skill เปลี่ยนมาปุ๊บได้เป็นย่างก้าวที่เบาราวขนนก IV คุณพอใจแล้วเอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่เอาแล้วไม่เปลี่ยนแล้วไม่เปลี่ยนแล้วเอาแค่นี้ปั๊บคุณก็ทำขึ้นมาเป็นเลเวล3เป็นเลเวล30นะครับก็ให้เขาขึ้นเป็นเลเวล30พอขึ้นเป็นเลเวล30 skill ที่3เขาก็จะออก เนาะแล้วคุณก็ไปเปลี่ยนทักษะอีกถ้าเกิดคุณไม่พอใจอย่างผมเนี่ยผมไม่มีกำลังที่จะเปลี่ยนทักษะเขาอีกแล้วนะคือไม่มีงบพอนะครับก็เลยหยุดนะเพราะว่าต้องใช้ถึง3เลยถ้าสมมุติว่าเขาเลเวล30อย่างเงี้ยเขาจะมี3 skill ใช่ไหมก็ต้องใช้ถึง3เม็ดอะ ใช้ถึง3เม็ดนะครับเม็ดละ60บาทนะตอนนั้นนะเม็ดละ60บาท3เม็ดก็180ซึ่งโอ้โห180บาทไม่คุ้ม คือไม่มีเงินนะครับไม่มีเงินก็เลยช่างมันข้ามไปเพราะว่าเราได้พอใจแล้วเราได้แรงสนับสนุนลึกลับ V กับย่างก้าว IV เรียบร้อยเราก็พอใจแล้วนะครับทีนี้ ถ้าสมมุติตอนนี้ผมเป็นระดับ40เลเวล40เนาะเลเวล40ผมอยากจะเปลี่ยนไอ้บ่อน้ำชุ่มฉ่ำออกเนี่ยผมต้องใช้ถึง4เม็ดเลยนะ ผมต้องใช้ถึง4เม็ดเลยนั่นเท่ากับว่าผมต้องจ่ายเงินถึง240บาทนะครับเพื่อที่จะทำอันเนี้ยเปลี่ยนอันเนี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้อีกว่าเปลี่ยนแล้วมันจะออกมาเป็นอะไรนึกออกไหมเราก็ไม่รู้ว่าเปลี่ยนแล้วมันจะเป็นอะไรแต่ว่าถามว่าอันเนี้ยคุ้มไหมนะครับบ่อน้ำชุ่มฉ่ำเนี่ยคุ้มไหม ตอบอย่างนี้แล้วกันว่าไม่ชัวร์เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติในอนาคตบ่อน้ำชุ่มฉ่ำเนี่ยกับแผนที่หิมะใหม่เนาะมันเอามาช่วยกันได้ ก็มีความเป็นไปได้ว่าจะคุ้มนึกออกไหม นะครับแต่ว่าตอนนี้ในทะเลทรายมันไม่มีโลกลมแดดแล้วอะฉะนั้นไอ้บ่อน้ำชุ่มฉ่ำอะไม่จำเป็นเลยนะครับไม่จำเป็นเลยไม่มีความจำเป็นเลยถ้ามีโอกาสเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะถ้ามีโอกาสเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนอย่างผมเนี่ยก็คงต้องมานั่งชั่งใจว่าเอ๊ะจะซื้อดีไหมไอ้แพ็คนั้นนะครับอันนี้ก็แนะนำให้คุณผู้ชมเข้าใจหน่อยแล้วกัน นะ กับแพ็คนี้นะครับซึ่งถามว่าอันนี้คุ้มไหม ผมต้องบอกว่าคุ้มมากนะครับคุ้มมากเพราะว่าถ้าเกิด ลูกแก้วของ DR เนี่ย11ลูกเนี่ย มันลูกละ60อ่ะคิดง่ายๆนะครับมันลูกละ60บาทก็660อ่ะแต่เนี่ยมันเหลือเพียงแค่528บาทมันจะคุ้มมากๆเลยนะมันจะคุ้มมากๆเลยแต่ว่าถ้าไม่มีกำลังงบไม่พอนะครับก็ไม่ต้องจัดนะไม่ต้องจัดรอไปก่อนนะครับรอไปก่อนนะ น้ำตาของเอลิออนนะครับ2+2นะในราคา20บาทนะครับได้น้ำตาเอลิออน4ขวด อันนี้ก็ใครที่อยากเพิ่มน้ำตาก็จัดได้เลยนะครับแต่เป็นแพ็กเกจน้ำตาเอลิออน372นะครับได้ถึง22ขวดเลยในเซตนี้นะครับได้ถึง22ขวดแล้วก็ได้น้ำตาแห่งสายลมนะน้ำตาแห่งสายลมจะไปเพิ่ม พาหนะนะครับเพิ่ม HP เพิ่มความทนทานเพิ่มพละกำลังอะไรเงี้ยนะครับของพาหนะเนาะ3ขวดแล้วก็ได้น้ำตาแห่งความสำนึกนะครับสามารถรับอุปนิสัยคืนมาได้นะครับเป็นคัมภีร์เพิ่มอุปนิสัยเนาะใครที่ชอบเปิดแดงตีคนอะไรเงี้ยมีคัมภีร์อันนี้มาช่วยดึงค่าอุปนิสัยคืนนะครับจะดีมากๆเลยนะ สำหรับสาวใช้วาเลนไทน์นะครับสาวใช้วาเลนไทน์640บาท640บาทได้ถึง3คนเลยนะครับได้ถึง3คนแล้วก็มีพ่อบ้านด้วยนะมีพ่อบ้านด้วยคุณผู้ชมก็เลือกดูดีๆแล้วกันว่าอยากได้คลังเก็บของหรือว่าตลาดซื้อขายนะครับลองเลือกดูนะซึ่ง การลดราคาอย่างเงี้ยสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะสำหรับผู้เล่นใหม่ถ้ามีเงินนะครับก็ผมจะแนะนำให้ซื้อนะผมจะแนะนำให้ซื้ออย่างน้อยเนี่ยมีคนดูแลคลังเก็บของสักหนึ่งเนาะเอาคลังเก็บของสักหนึ่งแล้วก็เอาตลาดสัก2นะครับหรือเอาคลังเก็บของ2แล้วก็ตลาด1ก็ดีนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นคนสายฟาร์มเนาะถ้าคุณเป็นคนสายฟาร์มถ้ามี คนดูแลคลังเก็บของเยอะๆนะครับเอาแบบเยอะๆนะเอาแบบเยอะๆนะ เวลาบางทีคุณฟาร์มเนี่ยคุณก็โยนของเข้าคลังไปได้เลยนึกออกไหมคุณโยนของเข้าคลังไปได้เลยทำให้มันเคลียร์น้ำหนักได้แบบว่าไม่ต้องไปวิ่งไปฝากวิ่งไปขายวิ่งไปอะไรเงี้ยครับมันโยนของเข้าคลังโยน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 จบเลย ประมาณนี้มันทำได้นะมันทำได้นะครับก็ลองเลือกดูแล้วกันแต่ว่าถ้าผมเชียร์ผมก็เชียร์คลังเก็บของ2แล้วก็ตลาด1นะยังไงก็ต้องมีตลาดนะครับยังไงก็ต้องมีตลาดเนาะแต่ถ้าตลาดเนี่ยคุณได้มาจากการแจกอยู่แล้วเนาะงั้นก็เอาเป็นคลัง3ไปเลยคุ้มนะครับคลัง3เนี่ยคุ้มมากนะครับคุ้มมากๆเลยสัตว์เลี้ยงวาเลนไทน์ limited นะครับสัตว์เลี้ยงวาเลนไทน์ limited 2+1 นะครับในราคา540 บาทนะสิ่งที่คุณจะได้เนี่ยก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเป็นห่อช็อกโกแลตวาเลนไทน์เนาะได้อาหารสัตว์ธรรมชาตินะครับได้ ผมเรียกว่าดอกไม้ buff แล้วกันนะดอกไม้ buff นะครับได้ทั้งเป็นต่อสู้และชีวิตนะดอกไม้ buff นี้โดยคุณผู้ชมสามารถเลือกสัตว์เลี้ยงได้นะครับว่าจะเอาเป็นตัวไหนมีแมวป่าจันมีสุนัขตำรวจมีแมวป่าราตรีแมวเกล็ดหิมะนะครับสมมติคุณชอบแมวเกล็ดหิมะคุณเอา3ตัวเลยก็ได้ นะครับ หรือถ้าเกิดคุณชอบแมว3ตัวนี้นะคุณก็เลือกไปเลย3ตัวก็ได้นะครับเพราะว่าเรามีสิทธิ์เลือกได้3ตัวนะเรามีสิทธิ์เลือกได้3ตัวซึ่งในราคา540 บาทถือว่าต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆนะครับคุ้มค่ามากๆกับราคานี้นะหรือถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่าเอ้ยไอ้เจ้าแมวเนี่ยมันยังไม่พอใจฉันอยากได้อะไรที่มันน่ารักกว่านี้นะครับก็จะมีสัตว์เลี้ยงวาเลนไทน์รุ่นที่3นะอันนี้จะเป็นรุ่นที่3นะครับอันนี้คือได้มาเป็นรุ่นที่3เลยนะจะแตกต่างจากวาเลนไทน์ในส่วนตรงนี้นะ ซึ่งวาเลนไทน์ในส่วนตรงนี้มันไม่ใช่รุ่นที่3นะครับอาจจะมาเป็นแค่รุ่นที่1เท่านั้นนะแต่ในส่วนตรงนี้นะครับเป็นรุ่นที่3ให้เลย ของตรงนี้ได้เหมือนเดิมนะครับได้เหมือนเดิมได้เหมือนกับตรงนี้เลยแต่ว่าสัตว์เลี้ยงข้างบนเนี่ยแตกต่างนะครับนี่เห็นไหม คุณผู้ชมจะเห็นได้เลยว่ามันแตกต่างเนาะแล้วก็พวกนี้เป็นรุ่นที่3มาเลยนะครับทำให้คุ้มค่ามากๆในราคา 1,000 บาทนะในราคา 1,000 บาทได้สัตว์เลี้ยง3ตัวที่เป็นรุ่นที่3บอกเลยว่าไม่ต้องเสียเวลาทำนะไม่ต้องเสียเวลาทำเพราะบางทีเนี่ยการที่คุณจะทำให้สัตว์เลี้ยงคุณขึ้นรุ่นที่3เนี่ยอาจจะจ่ายมากกว่า 1,000 บาท นะครับอาจจะจ่ายมากกว่า 1,000 บาทอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคุณผู้ชมแล้วกันนะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคุณผู้ชมแล้วกันว่าอยากได้ตัวไหนอยากได้ไหมแต่ว่าพวกนี้มันเป็น เดี๋ยวผมดูก่อนนะ เป็นพรีเมียมเนาะพวกนี้เป็นพรีเมียมนะครับพวกนี้เป็นพรีเมียมเนาะส่วนไอ้พวกนี้จะเป็น limited นะครับ พวกนี้จะเป็น limited ไอ้คำว่า limited ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มาขายอีกนะ นะครับ <laughs> ไม่ใช่หมายความว่าจะไม่มาขายนะขายอยู่นะขายอยู่นะแต่ว่าแบบไม่ได้โผล่มาบ่อยแต่ก็มีเรื่อยๆนะครับมีมาเรื่อยๆนะประมาณนี้ก็ลองเลือกดูนะครับ อันนี้มามอสนะมามอสนี่สัตว์เลี้ยง มาอยู่เป็นสัตว์เลี้ยงเราก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่า มามอสเนี่ยเป็นหนึ่งในอาหาร <laughs> <laughs> เป็นหนึ่งในอาหารทางดีกันเลยนะ มามอดย่างเนี่ยน่าสงสารเหมือนกันนะดูจากความน่ารักขนาดนี้กินลงได้ยังไงไม่เข้าใจ <laughs> ต่อไปนะครับแพ็กเกจช่างเสริมประสิทธิภาพนะครับ703 บาทนะ703 บาทก็ได้ความทรงจำช่างมาทั้งหมด60 อันนะครับ60 ขวดเนาะได้คำแนะนำบาร์20ได้กล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพอันนี้เป็นแบบ1นะครับอันนี้แบบ2เนาะแบบ 2,237 บาทนะครับ 1,237 บาทได้ความทรงจำช่าง100ไปเลย นะแล้วก็ได้ห่อความทรงจำช่างที่น่าอัศจรรย์นะครับอันนี้เอามาสุ่มเนาะอันนี้สำหรับเอามาสุ่ม แล้วก็ได้คำแนะนำบาร์30คำแนะนำบาร์40บวกกับกล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพระดับ2ประมาณนี้นะครับอันนี้อยู่ที่ 1,237 บาทถามว่าซื้อไว้ดีไหมถ้าเกิดมีกระตังเนาะแล้วแบบว่าในอนาคตอาจจะต้องมีการตีบวกเนี่ยไอ้เจ้าเนี้ยช่วยได้เยอะนะครับลด วัตถุดิบในการตีบวกลงไปเยอะอะลดเยอะมากนะครับลดเยอะมากเนาะ ต่อไปแพ็กเกจเสริมประสิทธิภาพเดือน2นะครับแพ็กเกจเสริมประสิทธิภาพเดือน2อันนี้ก็ น่าจะเป็นแบบว่าอยู่ในเฉพาะเดือนนี้นะครับอยู่ในเฉพาะเดือนนี้เนาะอยู่ที่481บาทคุณก็จะได้ความทรงจำช่าง20ขวดนะได้คำแนะนำบาร์10นะครับได้หินคอน100เนาะ ได้คำแนะนำบาร์20นะแล้วก็ได้สเก็ตแห่งความทรงจำ20ด้วยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะ481บาทเท่านั้นนะ481บาทเท่านั้นเองก็คุ้มค่ามากๆเลยของวันนี้ไม่ได้มีเยอะนะครับของวันนี้ไม่ได้มีเยอะเนาะ แล้วก็ฮอตไม่มีเซลก็จะเป็นชุด Love Leaf นะครับชุด Love Leaf ชุดของWish เนาะชุดของ Wish แล้วก็มีวิสาหลอดเลสนะครับนี่ชุดหลอดเลสนะ ชุดหลอดเลสนะครับชุดของชุดประจำอาชีพเราอะนะชุดเอซิลานะครับวาเคลลี่เนาะก็ลดราคาอยู่นะครับชุดเอซิลา วายน้ำผึ้งอันนี้ก็มาดูกันได้นะครับเบสล่ะเบสมีอะไรแพ็กเกจสวีสีน้ำเงินพวกนี้ก็ยังลดราคาอยู่นะครับกล่องกระจนภัยฤดูหนาวก็ยังลดราคาอยู่ผมว่าผมจะซื้ออันนี้มาเพิ่มนะ คิดอยู่นะคิดอยู่ว่าจะซื้อแต่ว่า แหมดูกระตังแล้วแบบ จริงๆอยากเก็บเงินไว้อีกนิดนึงอ่ะเก็บเงินไว้แบบตอนนี้มัน580อ่ะผมมีอยู่580ผมกะว่าให้ได้สัก1,000แล้วค่อยเลือกซื้อของแต่ว่า ยังลังเลอยู่เพราะน้องแมวเนี่ยอยากได้นะแต่ว่า ผมไม่มีใบเปลี่ยนรูปลักษณ์อ่ะอยากได้ใบเปลี่ยนรูปลักษณ์ในนี้ไม่มีขายนะครับเป็นแบบของแจกอ่ะอยากได้อันเนี้ยน่ารักมากเลยอ่ะ <laughs> โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับสินค้า Pearl ในวันนี้นะก็จะมีในอีเวนต์เนาะอีเวนต์ก็จะมีในส่วนของตรงนี้นะครับตำราแห่งการฝึกฝนเนาะตำราแห่งการฝึกฝนอันนี้ก็จะลดราคาอยู่นะครับมีการลดราคาอยู่คุณผู้ชมก็สามารถมาจับจองได้นะมาซื้อได้ในนี้นะมาซื้อได้ในนี้ส่วนผู้เล่นใหม่นะครับผมไม่แน่ใจว่า ไอ้พวกนี้มีไหมนะสำหรับคุณผู้เล่นใหม่เนี่ยพวกไม้เพิ่มกระเป๋าตระกูลอ่ะตระกูลน่าจะมีอยู่แล้วล่ะของขวัญจากเจอย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจว่าคุณมีไหมหรือว่าถ้าไม่มีก็ลองดูแล้วกันแต่ถ้ามีก็ลองซื้อดูนะครับช็อกโกแลตแสนพิเศษอย่างนี้นะที่จะเป็นเพิ่มพวกค่าประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีขายอยู่100 silver เท่านั้นเองซื้อได้ครั้งเดียวนะครับซื้อได้ครั้งเดียวก็มาลองซื้อดูแล้วกันนะลองซื้อดูแล้วกันโอเคยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่กดเข้ามาดูนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ bye bye จ้า วันนี้จบแค่นี้เนาะอย่าลืมมาซื้อกันนะชุดนี้สวยมากเลยอ่ะชุดนี้สวยมากจริงๆนะครับของวันนี้ก็ไม่ได้มาเยอะเนาะ <laughs> ช่วงปีใหม่เกาหลีก็คืออย่างนี้แหละ <laughs> โอเค bye bye จ้า